สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะ อ่า ก็เกริ่นก่อนเลยว่าเสียง เสียงเดือนนี้เสียงแหบ เพราะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเสียงนะคะ ก็เลยเสียงแหบ แล้วก็ถ้าคลิปเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ถ้าจะหายไม่หายก็ไปลุ้นกันเดือนหน้านะคะ ว่าเสียงแม่หมอจะกลับมาไหมนะ โอเค ก่อนเข้าไปดูดวงนะคะ เราก็จะมีโฆษณาคั่นนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นธูปขอหวยขอโชคนะคะ น้องไข่ เวลาจุดออกมาก็จะมีเลขสามหลักขึ้นมานะคะ เป็นการขอโชคขอลาภขอหวยแบบ New Normal นะคะ หนึ่งชุดเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น ถ้าสนใจก็ ทักไลน์มาได้เลยนะ แม่หมอใส่ไลน์ไว้ที่ใต้ ใต้คลิปแล้วนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลย ภาพรวมชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ใบแรกนะเด็กถือไม้เท้า ห้าดาบ จัดเมนต์นะคะ แล้วก็ไพ่ราชินี เดือนนี้นะชาวมิถุนแบบมีไอเดียดีๆ ไอเดียในการทำงาน มีความคิดบรรเจิดมาก คือแบบ อาจจะเจอปัญหาเลยทำให้แบบ คิดหาทางออกอะว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นดีไหม อย่างนี้ดีไหม แบบไอเดียแบบมาเต็มมาก แต่คนรอบข้างดูไม่ค่อยเห็นด้วยเลย ก็ให้เดือนนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวัง การ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันกับคนรอบข้างนะคะ แบบเฮ้ยเราก็คิดอะคุณแม่งก็ขัดซะทุกอย่างเลยอะ จะเป็นแนวเนี้ยก็ต้องใจเย็นๆนะ ระวังทะเลาะกัน ระวังตีกันนะ แต่เดือนนี้ก็มีอะไรดีๆเข้ามาอยู่นะ สิ่งที่คุณแบบรอคอย สิ่งที่คุณคิดไว้ มันก็จะสมหวังจะสำเร็จนะคะ ก็ถือว่า ก็ยังมีเรื่อง ถือว่ามันก็มีเรื่องดีๆ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ปัญหาก็คือ ระวังทะเลาะกับคนรอบข้าง เท่านั้นเอง เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ทำอะไรก็ขัดไปหมด ไม่ช่วยแล้วยังจะขัดอีกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์เราด้วยเนาะ มาดูเรื่องการงานกัน การงาน เจ็ดไม้เท้า เจ็ดดาบนะคะ สี่ถ้วย ไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ อ่า เดือนนี้เรื่องการงานนะคะ ก็เซ็งๆ เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าคุณมีไอเดียเยอะแยะมากมาย ที่อาจจะมาช่วยให้บริษัทดีขึ้น หรือเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เจอในเรื่องงานนะ แต่ก็ไม่มีคนเห็นด้วย หรือเสนออะไรไปก็ ถูกปัดตกอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้เดือนนี้แบบทำงานแบบเซ็งๆ เบื่อๆ บางคนนี่ก็ถึงขั้นที่แบบ เจอปัญหาบางอย่างทำให้รู้สึกว่าอยากจะลาออกไม่อยากอยู่แล้ว แบบปัญหาแก้ไม่ตกแก้ไม่ได้สักทีนะคะ แต่ไพ่ก็แบบว่าขอให้คุณสู้ก่อนนะ ประสบการณ์เก่าๆของคุณเนี่ยที่คุณเคยพบเจอมา นั่นแหละมันจะเป็นช่วยตัวช่วยแก้ปัญหานะคะ ทำให้แบบปัญหาที่เจอผ่านไปได้นะ เดือนนี้ก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ เดือนนี้ก็เบื่อๆเซ็งๆอ่ะ ก็แนะนำว่าให้ไปพักผ่อนหย่อนใจ เอา เขาเรียกว่าไปคลายเครียดกับเรื่องอื่นก็ได้ เพราะว่ายิ่งถ้าคุณหมกมุ่นแต่กับเรื่องงานนะ คุณก็อยากจะลาออกทุกวันนะ เพราะมันก็น่าเบื่อ มันไม่ได้เป็นอย่างใจนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะ เดือนนี้ อะไรก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ ก็ลอง ปรึกษาคนที่อายุมากกว่า คนที่มีประสบการณ์ที่เขาเคยเจอปัญหาแบบเราเนี่ย ลองไปปรึกษาเขาดู คุณก็อาจจะได้คำตอบหรือแนวทางอะไรดีๆ มาแก้ไขหรือจัดการปัญหาในเดือนนี้ได้นะคะ แล้วก็ระวังพวกเอกสารสัญญาอะไรพวกนี้ด้วยนะ เช็คงานอะไรเงี้ยต้องให้รอบคอบด้วย ระวังการผิดพลาด หรือแบบว่าถูกโกงหรือถูกใส่ร้ายแทงข้างหลังอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะ <coughs> ต่อมางานใหม่ คนที่ตกงานจะมีงานใหม่ไหม หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่เดวิล ไพ่เดอะสตาร์ ไพ่ราชินีดาบนะคะ ไพ่ว่ามีโอกาสได้อยู่นะ แต่อุปสรรคก็ เยอะแยะเหลือเกิน อาจจะเป็นคู่แข่ง หรือแบบจะไปสัมภาษณ์งาน เขาก็ อุปสรรคทางการเดินทาง ทำให้ไปช้าไปสาย หรือเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรนู่นนี่นั่น ดูแบบติดขัดไปหมดเลยนะ พอไปสัมภาษณ์ถ้าคุณได้ คนที่เป็นผู้หญิงที่มีอายุ หรือหัวหน้าผู้หญิงมาสัมภาษณ์เนี่ย ก็จะยากหน่อย เพราะว่าเขาเคี่ยวเขาจุกจิกนะคะ ก็อยากให้ชาวมิถุนนะ เตรียมตัวไปให้มากๆ อันนี้ถือว่าไพ่มาเตือนคุณแล้วล่วงหน้านะคะ ก็ถ้าใครจะไปสัมภาษณ์งานหรืออะไร หรือเจอแบบคนที่สัมภาษณ์เป็นผู้หญิงจริงๆก็ให้เตรียมตัว ไปให้ดีนะ ถือว่าเตือนแล้วให้จัดการ ล่วงหน้าไปเลยนะ จัดการเตรียมตัวล่วงหน้าไปนะ ต่อมามาดูเรื่องการเงินกัน เด็กถือเหรียญ เก้าไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ เก้าเหรียญนะคะ เดือนนี้ อ่า เรื่องเงินถามว่า มี ไหม ดีไหม ตอบแล้วว่าดี แต่มันจะดีในช่วงสุดท้ายนะ เหมือนชาวมิถุนเดือนนี้แบบก่อนจะได้อะไรมา มันต้องมีอุปสรรคมาก่อน มันต้องมาขัดขวาง มันต้องมีเรื่องให้เหนื่อยให้เครียด นู่นนี่นั่นนะ แต่บอกเลยว่าเรื่องเงินอันเนี้ย คุณจะได้เงินมา ถ้าชาวมิถุนที่มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วอะ เอ่อ เรียกว่าคุณจะต้องลงแรงลงความคิด ที่จะหาเงินมา คุณจึงจะได้ การที่แบบรออยู่เฉยๆแล้วให้คนมาช่วยเหลือยาก แล้วก็มีน้อยมาก โอกาสที่คนจะช่วย แต่ว่าถ้าเป็นการแบบ เขาเรียกว่าวางแผนด้วยตัวเองอะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อน แล้วก็ผ่านปัญหาผ่านวิกฤตเรื่องเงินในเดือนนี้ไปได้ เหมือนชาวมิถุนบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยแบบเดือนนี้แบบสุดทางแล้วอะ แบบหลังชนฝาแล้ว เดือนนี้ก็เลยแบบสู้เต็มที่ อะไรที่ทำงานได้เงินคุณทำหมด ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจน คติของคุณในเดือนนี้เลย มันก็เลยทำให้คุณแบบผ่านวิกฤตเรื่องการเงินในเดือนนี้ไปได้นะคะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกัน จะมีไหมโชคลาภ ไพ่ราชานะคะ ไพ่ Tower สี่ไม้เท้า แล้วก็อัศวินดาบ โชคลาภไม่ ไม่มี ได้ไม่คุ้มเสีย นะคะ ถือว่าเดือนนี้ทำงานดีกว่า งานเท่านั้นที่จะ ทำให้คุณผ่านวิกฤตเดือนนี้ไปได้นะ แต่ถ้าคุณแบบใจอยากจะเสี่ยงจริงๆอ่ะ ขอลองดูนิดๆหน่อยๆ ก็ลองซื้อเลขเกี่ยวกับเลขที่บ้าน อะไรที่เกี่ยวกับบ้านลองดู แต่ไม่ต้องทุ่มทุนเยอะนะ บอกเลยว่ามันมีโอกาสเสียมากกว่าได้ มาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกัน ไพ่ใบแรกราชินีไม้เท้า อัศวินดาบ ราชาถ้วย เด็กถือถ้วย เดือนนี้ เรื่องสุขภาพ ให้ระมัดระวังเรื่อง เรื่องน้ำตาลในเลือดนิดนึง บางคนใครเป็นเบาหวานก็ต้องระมัดระวังนะ เดือนนี้แบบค่อนข้างจะกินเยอะ กินแต่ของหวานๆ อาจจะเครียดไง เครียดก็เลยกินเยอะ แล้วก็ดันกินแต่ของหวานๆ ของที่ตัวเองชอบนะ อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้น หรือน้ำตาลในเลือดสูงเกินไป ต้องระมัดระวังนะ แล้วก็การขับรถขับลา เดือนนี้อย่าใจร้อนนะ มัน ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดอุบัติเหตุหนักนะ แต่แค่บอกว่าเดือนนี้ดูคุณจะใจร้อนน่ะ ในการขับรถ ก็ต้องอยากให้มีสติมากๆนะคะ โอเค ต่อมาเรื่องความรักคนมีคู่กัน ความรักในนี้จะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วย สองดาบ แปดเหรียญ สิบเหรียญนะคะ เดือนนี้บางคู่บางคน เน้นบางคู่บางคนอาจจะมีความรู้สึกใหม่ๆกับใครสักคนที่เข้ามานะ ทำให้คุณแบบหวั่นไหวหรือแบบว่าลังเลว่าจะยังไงดี จะเลือกใครดีนะคะ คุณต้องท่องไว้ว่าคุณมีคู่อยู่แล้วนะ คุณมีแฟนอยู่แล้ว ไม่ ไม่ควรมีใครเข้ามานะ ใครเข้ามาตอนนี้มันก็ไม่ดีทั้งนั้นนะ เพราะเขาก็ต้องรู้ว่าคุณมีแฟนแล้วอะ ฉะนั้นปัดตกตัดทิ้งไปให้หมดนะคะ คุณต้องท่องไว้ว่าคุณมีแฟนแล้ว ถ้าคุณไม่โอเค คุณก็ควรจะไปเลิกกันก่อน ไม่ใช่ให้มือที่สามเข้ามานะคะ ต้องระมัดระวังสำหรับบางคู่บางคนนะ เตือนไว้นะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ต้องไปตั้งป้อมจะตีแฟนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ ก็ถือว่าก็เป็นอีกมุมหนึ่งเลยว่าแบบเดือนนี้คุณอาจจะกลับมาสวีทกันมากขึ้นนะคะ เดือนนี้อาจจะแบบว่าวางแผนกัน อยากสร้างอนาคตสร้างครอบครัวนะ ก็เลยเริ่มเก็บเงินเพื่อจะซื้อทรัพย์สินซื้อบ้านซื้อรถ วางแผนครอบครัวอะไรแบบนี้นะ ก็ถ้าเตือนถ้าคุณไม่มีเรื่องเรื่องมือที่สามเข้ามา คุณก็อาจจะทะเลาะกันเองแบบจุกจิกจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกัน คุณเลือกซ้ายแฟนคุณเลือกขวา คุณเลือก A แฟนคุณเลือก B อะไรเงี้ย มันจะเป็นปัญหาประมาณเนี้ยจุกจิกกันนะ ต่อมามาดูคนโสดกัน คนโสด ไพ่ใบแรก The Lover นะคะ สองเหรียญ Justice นะคะ แล้วก็ Hangman คนโสดก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ เดือนนี้อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ให้คุณเลือก คุณก็เลยเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกคนไหนดี แต่บอกเลยว่าไพ่บอกว่า คนที่เข้ามามันเหมือนแบบ มันคือความวาบหวิว คือความฉาบฉวยอะ ฮิต ดูเข้ามาแบบโรแมนติก โรแมนติก โรแมนติกเวอร์เวอร์อะ มันดูเป็นแค่ช่วงแรกอะ แต่ไม่ใช่ระระยะยาว คุณต้องระมัดระวังนะ ต้องดูให้ดีว่าแบบความรักครั้งนี้แบบมันจริงจังมากน้อยแค่ไหน แล้วเขามีเจ้าของไหม มาหลอกคุณหรือเปล่า ต้องระมัดระวังนะคะ ในจุดนี้ ต่อมา คนที่เราไปแอบชอบเขา เราจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไหมนะ สิบไม้เท้า หกเหรียญ หกดาบ แล้วก็เก้าถ้วยนะ ไพ่ว่ายังไม่ได้พัฒนานะ ถ้าใครจีบอยู่อาจจะต้องจีบไปเรื่อยๆ ต้องพยายามทำคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะ โอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าใครรำคาญเสียง หรือแบบ <coughs> เสียงเบาไปก็ขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะ สวัสดีค่ะ